จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที Video
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นชุดที่สี่สำหรับชูศรีเชิญยิ้มนะฮะเป็นผลงานที่คุณเรียกร้องกันมามากที่สุดอีกคณะหนึ่งสำหรับจี้เส้นคอนเสิร์ตของ
ครับ
เอส ที Video เราเน้นคุณภาพแสงเสียงสีชัดเจนแจ่มใส แล้วก็ใช้ระบบเอฟเฟกต์ต่างๆ ช่วยกันมากมายเลยทีเดียวทำให้ภาพที่คุณชมออกทางบ้านเนี่ยนะฮะเสมือนว่าคุณมานั่งชมเหมือนกับแฟนๆจี้เส้นคอนเสิร์ตที่มาดูกันที่นี่ที่เมริคิงรังสิตชั้นเก้านะครับแล้วก็ขอกราบเรียนให้ทราบว่าชูศรีเชิญยิ้มนะครับเป็นทีมงานตลกที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะครับคิดค้นมุกตลกให้คุณได้รับเสียง ความสุข แล้วก็มีเสียงหัวเราะกันไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวของคุณในภัตตาคารในรถทัวร์หรือกำลังได้รับความนิยมอยู่สุดยอดอยู่ทุกแห่งอยู่ในขณะนี้เน้น
เราสงวนลิขสิทธิ์ด้วยครับ
สงวนลิขสิทธิ์นะครับอันนี้สงวนลิขสิทธิ์
ถ้า ตลกคณะอื่นนำไปเล่นหรือลอกเลียนแบบเราจะฟ้องร้องตามพระราชบัญญัติมาตราเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เราจะฟ้องร้อง
เออ
ว่านำมุกเราจาก เอส ที ไปเล่นอะไรหรือไปอัด บริษัทอื่นไม่ได้
อ๋อเออ
เพราะของเรานี่เน้นคุณภาพไอเดียแต่ละอย่างออกมานี่ต้อง อ่าแหละ
เอ๊ะ
เออคุณก็อธิบายให้เขาเข้าใจอย่างนี้พี่เสริมเวชเขางงตายเลย
มันรวมครับไอ้คำว่าอ้าเนี่ยรวมหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ
รวม
รวมรวมอะไรฮะ
รวมยอดความดีไว้ที่ เอส ที
อ่า
อ๋อแสดงว่าตกลงแล้วเข้าใจคนเดียว
ครับ
ฮะ
แล้วก็เป็นตลกวัยรุ่นอีกคณะหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงที่สุดอยู่ในขณะนี้
ครับผม ครับบางคนเอ่อพวกเราขึ้นมารวมกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยบางคนไม่คิดว่าเป็นตลก
ฮะ
นะฮะเอ๊ะเอ๊ะในแบบโดมอนกันหรือเปล่า
ดู อ่าแนะนำตัวซะหน่อย
อะไรประเภทนี้
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อ่ะอย่างอย่างผมสามคนในแบบโดมอนเขาเชื่อครับ
ครับ
ครับ
อย่างงู้นรู้สึกจะเป็น พวกควายฮะ
เอ๊ะมีควายโดมอนหรือเปล่าฮะ
โดมอน
อย่างนี้ก็นายแบบโดมอนครับ
ปีไหนฮะ
ปีแก่เก่าแย่แล้วครับเนี่ย
ผม
แนะนำตัวชื่อนิดหนึ่ง
ผมชื่ออ่าชื่อลูกต้นครับ
โอ้
ลูกต้นเป็นลูกคนโต
ลูกต้น
น่าจะชื่อลูกตูดนะมึงอะ
ฮะ
ลูกไหนฮะ
ลูกต้นเป็นหมายถึงว่าเป็นลูกคนโตงั้นป่ะฮะ
แบบว่าคนที่สามฮะ
คนที่สาม
เออที่บ้านหน้าตาอย่างนี้หมดทุกคนฮะ
อ้าว
แบบหล่อๆอย่างนี้ทุกคนน่ะ
เหรอครับ
ครับผม
ถัดมาครับ
ชื่อเล่นชื่อตู้ชื่อจริงชื่อพงศักดิ์พงศวรรณอยู่สว่างคโลกจังหวัดสุโขทัยหนึ่งเจ็ดสองถนนหลวงพ่อเจ้าตรอกหางคลองซอยนั่นกะหรี่เยอะครับท่าน
เขาถามแค่ชื่อแค่นั้นเอง
เออ ใครใครจะส่งจดไปชิงโชคก็ได้นะ
บอกเผื่อไปเที่ยว ฮะเพราะยังโสดอยู่ครับ
ครับ
ชื่อเอ่อนุ้ยฮะนุ้ย
หนุ่ยเหมือนบดินทร์ดุก
ครับผมเออบางคนเขาก็ทักกันอย่างนี้พอเดินออกจากบ้านมาอ้าวไปทำงานแล้วเหรอพี่บดินทร์ดุก
เหรอฮะ อ่า
โอ้โหผมพอขับรถมาถึงตรงเอ่อสี่แยก
ครับ
ตรงสะพานกรุงเทพ
ครับ
บางเอ่อโอ้โหรถเมล์มองกันเต็มเลยฮะ
มองอะไรฮะ
มองผมกันเต็มเลย
มองเพราะว่าหล่อ
ซุบซิบซุบอ่าซุบซิบซุบซิบกัน
หล่อ
เอ๊ะทำไมเหมือนมอสเหลือเกิน
โอ้อย่างนั้นเลย
โอ้โหครับผมวกกลับบ้านมาเลย
อ่าไม่มาขอลายเซ็น
กะ กะจะไม่มาแล้ววกกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
ครับ
พอเข้าบ้านเท่านั้นจะตบเมียดิ้นแล้ว
ทำไมฮะ
ตบทำไม
อ้าวกลับมาแล้วแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
อย่างเงี้ยฮะ
เหรอ
นี่คือคุณ
นุ้ยฮะ
นุ้ย
คุณหนุ่ยครับถัดต่อไปครับ
ครับ
ผมชื่อโหน่งครับ
ฮะ
ครับชื่อโหน่งชื่อจริงชื่อชูศักดิ์เอี่ยมสุขครับ
ฮะ อ๋อเป็นจังหวัดอะไรฮะ
ฮะ อ๋อนครนายกฮะ
ครับ
อ๋ออยู่นครนายกอ้าวก็เป็นญาติญาติกับคุณยอดนครนายกเนี่ย
ก็เป็นญาติๆกันนะฮะ
อ๋อ
แต่หัวผมไม่ล้านนะฮะ
อันนี้เขาเขาเป็นพี่น้องกัน
ครับ
พี่น้องกับใคร
อันนี้ฝีนี่หนองนี่แผล
โอ้
โอ้
ไม่ใช่พี่
พี่น้องเฉยๆ
พี่น้อง
ถัดไปครับ
ผมละฮะ ชื่อเพียวครับ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
เพียว
เพียวฮะ
นี่นะเพียว
เพียว ครับผมชื่อเล่นชื่อเพียวฮะ
ฮะชื่อจริง
ชื่อชื่อจริงชื่อนพพรฮะ
โอ้โห
อาจจะเพาะไปสักนิดนะฮะ
ฮะ
ต้องเข้าใจด้วยคนมันใจหล่อนะฮะ
ครับ
อะไรก็หยุดไม่อยู่
โอ้โห มั่นใจมาก
ผมนี่อยู่
เอ้า
ผมนี่เด็กดินแดงเองฮะ
อ่า
โอ้ดินแดงแค่นี้เอง
ฮะดินแดงห้วยขวางนี่ฮะ
ห้วยขวาง
ดินแดงอำเภอห้วยขวาง
ห้วยขวาง
จัง
ห้วยขวาง
จังหวัด
สกลนคร
โอ้
แมนมอพี่น้องบ้านเขาเอาสดๆบาทเลย้
โอ
โอ้
อ่านเห็นว่าบ้านผมนั่งอะเยาะอะแยะนะมือเต็มบัด
นี่ลาวเพียวๆเลย
ฮะ เราเพียวๆผมมีอย่างอื่นเจือปน
อ้าวคุณชูศรีไปไหน
อ๋อยังยังไม่ถึงล็อกครับ
นี่คือทีมงานของชูศรีเชิญยิ้มและเดี๋ยวพบกับคุณชูศรีต่อไปนี้ปรบมือให้กับชูศรีเชิญยิ้มและทีมงานครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหถ้าเปลี่ยนเป็นเงินได้หลายร้อยเลยนะนี่นะ
หลังจากที่แนะนำตัวไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ ที่ยืนข้างเราก็คือเจ้าของบริษัทเอที
ใครฮะ
หนึ่งอดีตในสมาชิกของวงรอยัลสไป
รอยัลสไป
ฮะ
เสริมเวท
โอ้โห
ผมชอบมากแก
เออสมัยก่อนแกเล่นอิเล็กโทรนใช่ไหม
อ๋อผมดูประจำเลยเนี่ยหนังเนี่ย
อ๋อเอ้ยเล่นดนตรี
โอ้ ดนตรี
แกก็เคยเล่นหนังผมชอบ
แหมพี่เสริมเวทนี่บอกตรงๆเลยสมัยก่อนนี่แต่ผมตอนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณสักหกขวบได้
อ๋อ
แต่ก็ติดติดรอยัลสไปเหมือนกันนะดูลีลาการเล่นอิเล็กโทรนกันแล้วมือแกพลิ้วมาก
นิ้วนี่พลิ้วเลย
โอ้ยพลิ้วเลยการเล่นเนี่ยแสดงคอนเสิร์ตนี่แกจะพลิ้วเลย
เมียแก
อยู่อยู่บ้านพลิ้วกว่านี้นะ
เป็นไง
อยู่บ้านนี่มือนี่พลิ้วเลย
โอ้โหเล่นออร์แกน
นวดให้เมีย
โอ้
ผมดูแกตั้งแต่ตัวเท่านี้นี่
โอ้โหนั่นหมาแล้ว
เฮ้ย
นอนดูแก
อ๋อ
เล่นดีดูจนหลับอ่ะ แต่ลักษณะคนอย่างนี้คล้ายๆกับคุณเพียวเนี่ย
เออ
เป็นยังไงฮะ
อ้วน
อ้าวคนอ้วนมีกระตังกันทุกคนเหรอฮะ
ขอโทษอ้วนแล้ว นิดเดียวอ่ะ
อะไรนิดเดียว
นิดเดียวไงวันนั้นกูอายเกือบตายห่า
อายอะไร
ไปที่โคราชก่อนที่ตึกจะถล่มเนี่ย
อืม
ไปเที่ยว พาไปเที่ยวหมอนวด
โอ้โหไม่ไปไกลจัง
<laughs> อายเขาตุ
หมอนวดเอาเงินขว้างหน้ากูเลย
อ้าวไปทำอ่างเขาแตกอีกแล้ว
ไม่แล้วพี่ตู้เขาหลังจะพาพี่อ้วนมาอีกนะ
ทำไม
สองสามชั่วโมงหาถุงยางใส่ไม่ได้เลยเนี่ย ใส่แล้วหลุดเพลหลุดเพลหลุดเพล
โอ้โหนี่คุณอ้วน
ฮะ
ที่หลังจะไปเที่ยวหมอนวดมาปรึกษาผมก่อน
ทำไงฮะ
พรุ่งนี้ก็ได้ว่างๆเนี่ยอัดวิดีโอเสร็จเนี่ยไปแถวแถวโรงพยาบาลน่ะ
ไปทำอะไร
ไปขอถุงมือหมอเขาอะ
เออเออเออ
ถุงมือเก่าๆอะมาตัดตรงนี้ก้อยสวมพอดีของคุณเป๊ะเลย
อ้าวคุณก็หาว่าผมเล็กนะสิ
หรือไม่จริงอะ
แม่คนคนเรานะฮะแขกท่านผู้มีเกียรติถึงแม้จะเล็กจะสั้นแต่ขยันซอย อ่าแมนบอมูเฮา ยังไงก็ต้องเป็นต่อวันยังค่ำ
เล็กสั้นขยันซอย
จ้าจ้า
ซอยได้ไม่เกินสองครั้งอ่ะไอแค่ก็หลุดแล้ว
ประธานโทษแต่ก่อนคนอ้วนไออาจจะหลุดจริงฮะแต่ตอนนี้คนอ้วนไอไม่หลุดแล้วฮะ
อืม
มีวิธี
ก่อนเราจะไอใช่ไหมกอดเอวไว้แน่นๆ
อ๋อก่อน
ขา
ก่อนจะเอานี่นะ
ไอ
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 อ๋อ
ก่อนจะไอกอดเอวแน่นๆ
เออ
อืม
ขาอีกข้างยันหัวเตียงไว้ ไอไปเหอะทั้งคืนก็ไม่หลุดต่อให้จามด้วยอ่า
ลองทำวิธีดิ
เดี๋ยวจะสาธิตทองจันทร์ให้ดู
สาธิตเฉย
สาธิต
อ่าคนอ้วนนำไปใช้ได้เลยไม่มีสงวนลิขสิทธิ์ตอนนี้
ๆอืม
กอดเอวไว้ก่อนนะฮะ
ปึ๊บ
ขาอีกข้างยันหัวเตียงไว้
อืม
ไอได้เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยยุงกัดอ่ามิดดำ
โหด้ามปากกาบิ๊กกันเลย
เออไหนลุกลุกลุกต้นมาทำมั้ง
ไหนไหน
เอาหนุ่มต้นลองทำดูสิฮะ
กอดเอวก่อน
มือซ้ายกอดเอว
กด
กอดเอว
แวบ
เอาขาข้างหนึ่งยันหัวเตียงไว้
เออ
โอ
เอา
โอ้
้
โถ่เอ้ยหมดแรง
เอ๊ะแรงไปไหนหมดวะเนี่ย
เด็กมันสวย
นี่ถามจริงเพิ่งทาสีเสร็จอะเนี่ย
โอ้เอี้ยมเอี้ยมแม่
สี่สิบ
ขายันหัวเตียงไว้ เอาปากประกบตูด
โอ
เอ้ยปากประกบปาก
้
เออ
เอาเริ่มไอ <coughs> โอ้โห <coughs> โอ้ ไขข้อไม่ดีจริงๆว่าคุณเอ้ย
ต้องลงหนังสือพิมพ์แน่นอน ไม่ไหวไม่ไหว
แม่คุณไปดูถูกคุณอ้วนเขา
ไม่
ทำไมฮะ
เห็นเขารูปร่างลักษณะอย่างนี้อย่าไปดูถูกเขาให้มากนัก
เป็นไง
เมียเขาสวยนะฮะ
อ่ะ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 แน่นอน
เมียเขาเด็กพาณิชย์ปีสี่
เฮ้ยถามจริง
อ้าวตอบตรงๆคุณอ้วนเล่าไปเลยบรรยายไปเลย
แม่ เมียผมนี่หุ่นอย่างนี้ไม่ต้องห่วงฮะสูงใหญ่อ้วนเตี้ยป้อมขาวดำ
ไม่เอาสักอย่างเถอะฮะ
เอาคือว่ารวบรวมความงามในเมียของผมเลยฮะ
โอ
สวยจริง้ๆโอ้
อีหลีได้บ่เคยตัวผู้ใดได้เมียผมงามอีหลีหรอ
เอ๊ะคุณพูดภาษาอะไรฮะ
เดี๋ยวเอ๊ะคุณพูดภาษาอะไรเนี่ย
ผมแล้วฮะ
ครับครับ
ภาษาลาวครับ
คนลาว
ลาว
ยะแหยง
เอาทานโทษแล้วคุณคนที่ไหนฮะ
สกลนคร
ส่วนตีนบ้านเดียวกันอีกแล้วนี่
บ้านกูแดกหมาคือบ้านมึงแหละ
เมียเขาสวยเพราะว่าเขาได้เมียเป็นหางเครื่อง
เหรอฮะ
สมัยก่อนเขาอยู่กับวงสุรชัยสมบัติเจริญใครจะมาเต้นหางเครื่องเกินคุณเพียว
อ่ะแน่นอน
จริงหรือเปล่า
ออกสเต็ปการเต้นหางเครื่องแต่ละคนนี่เขาฝึกซ้อมหมดเลยทุกคนฮะ
เหรอฮะ
และยิ่งเพลงนี้เพลงหัวใจดอกสุรชัยสมบัติเจริญยืนจับไมค์ร้องเพลงหัวใจดอก
อ่า
หางเครื่องไม่ยอมเต้นเพราะไม่เคยซ้อมเพลงนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีคุณเพียวเขาออกมาเต้นแก้หน้าสุรชัยสมบัติเจริญ
เขา
แฟนเพลงปรบมือกันแน่น
เหรอผมอยากอยากจะดูหน่อย
โชว์
สบาย
หัวใจดอก โอ้ยหัวใจ ผมดอก อะอะไรอะ
ก็เต้นเนี่ยฮะ
เอาใหม่ใหม่ใหม่
โอเค
โอ้ยหัวใจผมดอก
เอ๊ะอะไรฮะคุณเนี่ย
อะไรโอ้โห ภาษาคุยที่เยอะเลยขอออกตัวครับสี่ปีเต็มไม่ได้เต้นเลย
เหรอฮะเหรอ
อาจจะลืมกันได้
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยคนร้องโอ้ยต้องเจ็บปวด ถูกยิงถูกตบถูกต่อยถูกเตะถูกตีก็ร้องโอ้ย เจ็บน้อยโอ้ยนะ
เจ็บน้อย
โอ้ยเจ็บเจ็บมากโอ้
นั่น
เจ็บมาก
อันนั้นบ้าแล้วมั้งน่ะ
เจ็บมากไงโอ้ย โอ้ยนะโอ้ยหัวชี้หัว โอ้ยหัวใจ ผมจับผม
อ๋อ
โอ้ยหัวใจผมดอก
ดอกอะไรฮะ
ดอกบอลดอกตะกร้อนี่ใช้ภาษาเดียวกันหมด
อ๋อ
เออ เริ่มทำโอ้ย
ยาย
อะไรของมึงเนี่ย มึงโอ้ยแล้วมึงเอาอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ยฮะโอ้ย
โอ้ยหามีอย่างงี้เหรอ
โอ้ยน่ากลัวฮะ
โอ้ยน่ากลัวโอ้ยหัวใจใจ ใจอยู่นี่ยังไงเรา โอ้ยเอาเอาเอา
มันเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย
เอา ยัง โอ้ยหัวใจ เอาเอา
ใจ
อ้าวมั่วเลย
ใจบ้านพ่ออยู่นี่ไงเรา
โอ้
ใจใจ เออใจ โอ้ยหัวใจ ผมดอก แหมเฉพาะ
โอ้โอ้โอ้
แหมเฉพาะ
เอา
เฉพาะ
เฮ้ย
เฉพาะ เฉพาะชี้กระเพาะไม่ใช่ไปชี้กระเจียว
แฮ่
คุณนุ้ยคุณร้องร้องไวๆแล้วผมเต้นให้ดู
ดูสไตล์การเต้นเขาโอ้ยหัวใจผมเด้อออกแหมจะพ่อมาดอกเอาตรงที่หัวใจ ที่อื่นไม่ทบไม่ไปดอกเป็นเพราะอะไรดันมาดอกเอาตรงหัวใจใครบ้างจะเหมือนอย่างผมนะรับปั๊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 บ
โอ้โห
เอา
เดี้ยงไปเลย
เอาซะเดี้ยงเชียว
อย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้ทำเหมือนหมาถูกรถทับนะ
อย่างนี้ เออเอา เตรียมพร้อมโอ้ยหัวใจผมดอก
จีดิด
มา
โอ้
เอาให้ทันหน่อยฮะ
แม่ผมคุณเอาช้า
ไอ้เหี้ยคนเอาช้า
เต้นช้า
โอ้ย เออโอ้ยหัวใจผมดอก
ดีด
แม้เฉพาะมาดอกเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีทมทำไมไม่ดอกนะเพราะอะไรด่าละมาดอกเอาตรงหัวใจใครเล่าจะเหมือนอย่างผมแต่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  ค้างไว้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 
เสียงประค้างอีตรงเดาะเนี่ยนะ
ค้างไว้เออขอเชิญลูกต้นฮะ
ลูกต้นมั่ง
โอ้ยนี่ไอ้เหี้ย
อ่า
แม่งเข้ามาเดาะเลยอ่ะ
โอ้ยก่อน
โอ้ยโอ้ยก่อนนะฮะ
โอ้ยก่อน โอ้ยผมบ้า
หัวใจผมเดาะ
โอ้ยหัวใจผมเดาะ แม้เฉพาะมาเดาะเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีทมทำไมไม่เดาะเพราะอะไรดันละมาเดาะเอาตรงหัวใจใครเล่าจะเหมือนอย่างผมแต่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 อ้าวค้างค้างไว้
ท่าสวยมาก
เอ้ยจะแดกคอกันแล้ว
อ่ะหนม
เอาคุณโหน่ง โอ้ยผมฮิตทีเลีย
เอ้ยพวกบ้ากามแล้ว
โอ้ยหัวใจผมดอก แม้เฉพาะมาดอกเอาตรง ดูเขาหรือเปล่าเนี่ย
ดูครับผมทำให้ขำครับ
ที่อะไรดอกเดอกอะไร
เร็วๆหน่อยเมื่อย
โอ้ยหัวใจผมดอก แม้เฉพาะมาดอกเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีทมทำไมไม่ดอกแล้วเพราะอะไรดันละมาดอกเอาตรงหัวใจใครเล่าจะเหมือนอย่างผมแต่ละแต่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  ค้างไว้ฮะ
ท่าสวย
ขอเชิญบดินทร์ดุกฮะ โอ้ยโอ้ โอ้ยปล่อยหนูออกจากหม้อเถอะ
เรียกผี
โอ้ยหัวใจผมดอก แม้เฉพาะมาดอกเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีทมทำไมไม่ดอกแล้วเพราะอะไรดันละมาดอกเอาตรงหัวใจใครเล่าจะเหมือนอย่างผมแต่ละแต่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  โอ้โหแม่งเก๊กหน้ารอด้วย อ้าวทุกคนยกขาขวาหน่อย ยกสูงอีกสูงอีกสูงอีก เอออ้าวเยี่ยรถล้อแม็ก
เห็นเป็นหมาไม่ได้
นุ่นอยู่วงสุรชัย
ครับผม
แต่ลูกต้นนี่
อยู่วงอะไร
มัดมาด
อ่ะอ่ะ อ่ะอะไร วงอะไร
สอยอสอยอสายันสัญญา
อ่า
สายันดังเพราะใคร
เพราะใครฮะ
คนอื่น
อ้าว
สายันแต่งงานเพราะใคร
เพราะใคร
คนอื่น
อ้าว
สายันมีบ้านมีรถเพราะใคร
เพราะเขา
คนอื่น
อ้าว
วงสายันเจ๊งเพราะใคร
เพราะเขา
มัน
อ้าว
ถูกแล้ว
ชิบหาย
เพลงไอ้หนุ่มรถไถ ออกรีวิวเพลง ไอ้หนุ่ม รถไถ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้หนุ่ม
เอาก็ร้องไปสิ
ถูกก่อนน่ะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ก็นี่ไงไอ้หนุ่ม
มึงไอ้แก ไอ้หนุ่มมาชี้เขานี่ ชี้เขา
เขา
ร้องไอ้หนุ่มเนี่ย
ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเสียงเพราะไหม
ไม่ขำ นี่ผมกะขำมันเนี่ยไม่ขำ อ้าวแล้วเงียบเลย
แล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ
ไอ้หนูไถไม่ได้แล้วเขาแก่ทำไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้เหรอ
เอา step ไหนแล้วเอาจะเอา step ไหนดี step นี้ไม่ได้
อ้าว
โอ้ยไม่ต้อง
หวัดดีโอ้โหไม่ได้เจอกันนานสบายดีแล้ว อ้าวอ้าวเฮ้ยไปไหนแล้ววะโอ้มาหายตัวเร็วเหลือเกิน
โอ้โหไอ้ต้นวันนี้มึงแต่งตัวดีมาก
อ่ะทำไม
ไอ้นี่เคยเป็นช่างทาสีมาหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไปทาสีมาที่ตึกโคราชอะทาแล้วถล่มเลยไหมล่ะ
อย่าพูดถึงตึกถล่ม
ทำไม
ผมนี่ขอโทษฮะ ลูกพ่อแก่
ฮะ
ไม่ได้พูดปลด ชีวิตผมนึกว่าจะไม่ได้มาอัด วี โอ เอส ที ซะแล้ว
เป็นไงพี่ศรี
ผมรอดมาได้ยังไงครับท่าน
พี่ศรีมีของดีหรือเปล่า พ่อแก่
ไม่มีการตายโหง
เขาเรียกว่าฤาษี
ครับผมรอดมาได้ยังไงแต่ผมไม่ได้ไปออกข่าวกับใครเลย
พี่ศรีอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ผมนอนหลับอยู่บ้าน
โอ้ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแก่เกี่ยวกับฤาษีเลยกันน่ะ
วันแม่ไปหาแม่มาหรือเปล่าล่ะ
โอ้โหผมไปแล้วก็ผมซึ้งทุกปีเนี่ยผมจะกลับวันที่สิบเอ็ดถึงบ้านสิบสองวันแม่
โอ้โห
ปีนี้ผม ซึ้งมากไปถึงบ้านปั๊บเอาเงินให้แม่สองหมื่นบาท
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเรื่องจริง
จากแม่ไปกี่ปี
ปีหนึ่ง
ปีให้แม่สองหมื่น
ปีสองหมื่น
ไอ้บ้านี่ไปห้าปีให้แม่สามร้อย
แม่เขาไม่ต้องการเงินจากเราหรอกเราเอาใจไปก็พอแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยแม่ก็ดีใจห้าร้อยนี่โอ้โหโฆษณาทั่วหมู่บ้าน
ใช่
แกให้สองหมื่นถือว่าเป็นลูกที่อกตัญญูมาก
กตัญญู
อ่ากตัญญูรู้คุณนี่แหละ
อืม
ตันโยกตะเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยง
โอ้
ใช่นั่นเพลงสามารถไปหาแม่เป็นไงบ้าง
อลิสมันแล้ว
ไปถึงบ้านปั๊บแม่สวัสดีครับเขาอ้อมกอดแม่ ควักเงินให้แม่สองหมื่นนอนบ้านสามคืน
โอ้โห
วันที่สี่บอกแม่ผมกลับกรุงเทพนะ
มีงาน
แม่ผมนี่ตาแดงเลย
โอ้ร้องห่มร้องไห้ไม่อยากให้ลูกกลับนะ
ลูกเอ๋ยอยู่กับแม่สักอาทิตย์หนึ่งเถอะแม่ผมลาไม่ได้หรอกงานต้องเล่นทุกวันเลยอย่างนี้
ฟังแล้วขนลุก
ผมสตาร์ทรถยนต์วืน
ตาแกก็แดงในวันนั้นน่ะ
อ๋อตาผมแดงเมา
ไอ้เชี่ยกูเรียกว่าอดนอน
ผมสตาร์ทเครื่องพี่ศรีฟึ้งแม่มายืนข้างซ้าย
เป็นไงวะ
โบกมือลูกเอ้ยค่อยๆขับลูกนะสิบล้อเยอะ
เป็นห่วงลูกกันสิแล้วสิบล้อแถวภาคแกอยู่สุโขทัยไหม
อ่า
ภาคเหนือนึกจะออกก็ออกนึกจะจอดก็จอดเนี่ยสิบล้อเนี่ยกินยาควายมากๆไม่ดีนะ
อย่ามา
ยามานี่แหละ
ผมก็บอกว่าแม่เดี๋ยวยังไงมีเวลาผมจะกลับเป็นแม่นะ
อืม
ผมค่อย เข้าเกียร์หนึ่ง
เข้าเกณฑ์หนึ่ง
รถพอเขาเยื่อนตัวนิดเดียวแม่ผมร้องเลย
ซาบซึ้งลูกนะไม่อยากให้ลูกกลับ
รถเหยียบตีนแก ผมก็ไม่รู้ผมก็บายบายแม่แม่อย่าร้องอายเขาแม่ก็ไปฟังเสียงเคาะหลังคารถป้า ไอ้เหี้ยให้แม่สองหมื่นรักษาตีนเกือบแสน
โอ้โหทำไมงั้นน่ะ
หัวอย่างนี้หัวปงตีนอย่างนี้
โอ้โห
จะไปทำบุญกลับได้บาปอีก
เออ
ผมก็กลับบ้านไปหาแม่มาเหมือนกัน
ครับ
บ้านผมอยู่นี่เองนครนายก
อ๋ออยู่นครนายกคนจังหวัด
ใกล้ๆแค่นี้แต่ห้าเดือนกลับทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็วันแม่ก็เลยไปหาแม่พี่ศรี
ก็ดีเหมือนกัน
แต่ตังค์ไม่ได้ให้แม่หรอกซื้อทองไปฝากแก
โอ้กี่บาทล่ะ
ทองม้วน
อ๋อหลายปี๊บเลยแม่มึงยังเล่นขนมอยู่อีกเหรอ
ซื้อไปสี่ปี๊บ
อ๋อ
พอไปถึงบ้านเท่านั้นแหละเชื่อไหม
เป็นไงครับ
ก้าวแรกเข้าประตูเห็นแม่ยืนอยู่โผผวาเข้ากอดแม่ครับ
อืม นี่รักแม่เราก็ต้องกอดแม่แม่คนเดียวเนี่ยนะ
ทั้งกอดทั้งหอมทั้งจูบ
อืมเปิบปื้มปะปื้ม
สักพักนึกถึงสมัยเด็กๆตอนอายุประมาณสองสามขวบ
อืม อืม
เคยดูดนมแม่
อ้าวเหมือนกันผมว่าเคยดูดไหมสมัยก่อนนมกระป๋องไม่ค่อยมีใช่เมจงเมจิอะไรนี่ยังไม่มี
ไม่มี
เอฟ ยี่สิบหกอะไรไม่มี
ไม่มีเลย
สมัยก่อนนมนมแม่ดีที่สุด
นมแม่ก็เลยขอดูดนมแม่ทีหนึ่ง
อืมน่ารักมาก
แม่เลยควักให้ดูด ไอเราก็ไอดูดไม่เป็นนะด้วยอ่ะไอเราชอบเน้น
เอา โอ้โหแม่งดูดไม่เป็นเน้นเลย มึงเอาครีมล็อกหัวนมด้วยหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยเน้นล็อก
นั่นนั่นแหละทั้งดูดทั้งเน้นแล้วบีบเล่นเลยนะ
แล้ว
นั่นนิ้วแหละ
แม่ของเราอะนะ
พ่อไปเห็นพ่อตบกูเลย
อ้าวตบไหมก็แม่เรา
แม่เลี้ยง
โอ้โหอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
สิบเจ็ด
พ่อมึงมีแม่ใหม่อายุสิบเจ็ด
เออ
โอ้โห น่าจะชวนกูไปบ้านมึงหน่อย
ทำไมอ่ะ
อยากดูนมหัวนมแม่เลี้ยงมึงนี่สีชมพูหรือเปล่าไม่รู้
ช็อกโกแลตแล้ว
เหรอ
รักแม่ไม่จริงแม่เลี้ยงเอามาคุยทำไมเราเอาแม่จริงๆเราวันแม่เราต้องพูดถึงแม่จริงๆของเรา
เหรอ
วันนั้นผมก็กลับบ้านไปไปหลังหลังหลังโหน่งวันหนึ่ง
เหรอ
ผมกลับไปบ้าน
อ๋อเป็นพี่น้องกันนะ
พี่น้องกัน
อ๋อ
นะผมก็ไปถึงปุ๊บผมก็หวัดดีแม่ไหว้แม่แบบซาบซึ้งมากในพระคุณของแม่
อืม
พอขากลับเท่านั้นนะแม่ร้องไห้โฮเลย
ร้องทำไมวะ
เอาสร้อยกันมาสองบาท
อ่า
เอายืมมาเข้าชาวบ้านก่อนไม่ค่อยมี
ผมขอโทษ
ทำไมอ่ะ
กราบเท้าแม่สามครั้ง
อ้าว
เอาจมูกหล่อๆของผมเนี่ย จูบไปที่เท้าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เล็บทุกเล็บจูบหมด
ไม่พี่ศรีว่าไงที่แรกว่าไงนะ
ผมกราบเท้าแม่
โกหกเลยแม่มึงขาด้วน มึงจะกราบได้ไง
แกแกด้วนข้างเดียวครับ เหลืออีกข้างหนึ่งผมอะกราบลงไป
อ๋อ
ผมรักแม่ผมจูบแม่น้ำตาผมไหลคอเบ้าผมมีแม่คนเดียว
แม่มึงน้ำตาไหลไหม
ก็จะไม่ไหลได้ไงในเมื่อลูกก้มก้มกราบเท้าแค่ขนาดพูดนี่ผมก็น้ำตาจะไหล
แม่นี่ไหลเมะเมะเลย
แล้ว ครับ
น้ำตาหรือเยี่ยวแม่มึง
น้ำตาน้ำตา
ตา
แม่มึงยืนอย่างนี้ไม่เมื่อยเหรอมันก็ อ๋อน้ำตา
ครับผมมีแม่คนเดียวเพราะผมกำพร้าพ่อ
เหรอ
ครับผม
อ้าวพ่อตายเหรอ
พ่อตายแล้วแม่ผมเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ด้วย
พ่อตายตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมประมาณสองขวบแม่ท้องอายุยี่สิบเอ็ดพ่อตายแม่อายุยี่สิบสาม
โอ้โหนี่แม่มึงเป็นม่ายตั้งแต่อายุยี่สิบสามเหรอ
ครับตอนนี้แม่แกเกือบหกสิบแล้ว
เกือบหกสิบ
ครับ
โอ้โหเป็นม่ายมากี่ปีน่ะสี่เกือบสี่สิบปี
ฮะ
โอ้ไม่ตันเหรอ
จะ แกตื้นตันใจเนี่ยเมื่อ
อ่าตื้นตันใจว่าไม่ยอมหาพ่อใหม่ให้ลูกกลัวลูกกับพ่อเลี้ยงจะเข้ากันไม่ได้
เนี่ยชีวิตแม่ผมก็เหมือนผมเพราะหน้าผมเหมือนแม่เขาบอกคนผู้ชายคนไหนหน้าเหมือนแม่ ไม่อาภัพ
ใช่
ถ้าผู้หญิงหน้าเหมือนพ่อก็ไม่อาภัพแต่ผมเหมือนแม่ทำไมผมอาภัพ
ทำไมอ่ะ
ผมรักแม่ผมมีแม่แต่ผมแล้ว ผมไม่อยากพูดเพราะผมรักแม่เกินไปผมถึงได้เสียเมีย
อ้าวแล้ววันที่ไปกราบเท้าแม่ไม่ได้พาเมียไปเหรอ
ผมทะเลาะกันฮะผมบอกจะไปกราบเท้าแม่ มันไม่อยากให้ผมไป
อ้าว
ผมก็บอกอ้าวทำไมละแม่ของเราอ่ะ จะไปไม่ได้เหรอ
ทำไม
เอ๊ะนี่ผมจะพูดเรื่องเศร้ามาขำอะไรกันนักหนาเนี่ย
เขาขำหน้ากู
เขากำลังเศร้ากันอยู่
เอากูเศร้าเลยพวกเนี้ย
มึงเอ๊ะเรียบร้อยไปแค่นี้ฮะเฉพาะชุดมึงก็กินกูขาดแล้ว
เออกำลังซึ้งอยู่
มัน ลองเล่ากระจักกระจะว่า เมียกับแม่นี่เข้ากันไม่ได้ว่างั้นเถอะ
มันเข้าตำราฮะ
ตำราอะไรพี่
พ่อตาก็ลูกเขย
ใช่
แล้วก็แม่ผัวก็ลูกสะใภ้
อืม
เข้ากันไม่ได้เมียผมทุกคนโอเคผมไม่ได้คนหล่อผมมีเมียมาแล้วสองคนแต่ผมไม่ได้แต่งงานกันอีกคนหนึ่งก็ไม่รักแม่ผมแล้วมาอีกคนหนึ่งก็ไม่รักแม่ผมเหมือนกัน
ครับ อืม ไม่รักเลย
ผมก็บอกโอเคถ้าเกิดคุณไม่รักแม่ผม คุณกับผมก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
พูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ้าว
ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาก็บอกก็ไม่จำเป็น
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกคุณรักแม่คุณก็ไปอยู่กับแม่คุณแล้วกัน
อ่าพูดอย่างนี้
คุณก็ไม่มีความสุขไปยุ่งกับแม่คุณเลย
อ่า
ผมก็บอกก็ไม่จำเป็นเนี่ยถ้าเกิดคุณเลิกกับผมก็เลิกกันไปเลย แต่ผมไม่เสียใจหรอก มันทิ้งลูกได้ลงคอ
โอ้โห
ผมไม่อยากจะพูดนะเมียผมผมทำงานกลางคืนตลกอย่างผมบางทีบางท่านอาจจะคิดว่าตลกอย่างผมเนี่ยเล่นให้ท่านได้มีความสุขแต่บางครั้งเบื้องหลังของผมท่านจะรู้หรือเปล่าผมมีความทุกข์ขนาดไหน
ลูกพี่ หลังแกเป็นเกลื่อนเหรอ
ใช่ เอ้ย
เบื้องหลังแบบการไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอครอบครัวอย่างเงี้ย
เบื้อง ครอบครัว ใช่
ผมเล่นตลกผมเล่นตามคาเฟ่
ครับผม
อย่างผมเล่นพระรามเก้าอย่างเงี้ยเลิกตีสามตีสี่บางทีผมไม่ได้ไปไหนผมก็แบบคุยกับเพื่อนฝูงคุยกับพี่เป็ดมั่ง
ครับ
คุยกับพี่โน้ตมั่งถามทุกสุขดิบเฮ้ยไอ้สีมึงเป็นยังไงมั่งวะ
ครับ
ผมก็บอกตอนนี้ก็เริ่มดีพี่เพราะว่า เอส ที พี่เสริมเวชเขาช่วยผม
อืม
แบบเขาอัดผมทุกๆเดือนน่ะ
แกเป็นคนมีน้ำใจ
งานการผมก็ดีแต่ครั้นี้ผมก็
ครับ
ผมงานการดีแต่เมียผมไม่ไม่เข้าใจผม
ถึงว่าหน้าตาพี่สีหมองๆไปนะ
สามวันผมตามหาเมียผม
อ๋อตามแล้วแล้วเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยเหรอแล้วไม่รู้ว่าไปอยู่กับใคร
ครับ ก็ไม่รู้แต่คนข้างบ้านเขาบอกเมียผมสวมเขาให้
อะ เมียสวมเขาให้
ครับ
โอ้โหพี่ศรีแม่งโคตรมะเลย
อ้าว
โอ้โห มีเขาได้มะนะพี่ศรีเอาวันนี้ถอดเขาออกเหรอแหมถ้าวันนี้ใส่เขามาด้วยนะเดินขึ้นมาบนห้างนะคนต้องมองพี่เป็นตาเดียวโอ้โหเมียสวมเขา
นี่ถามจริงแกมีเมียยังเนี่ย
เออมีแล้วฮะ
แล้วไม่รู้จักคำว่าสวมเขาเหรอ
ไอ้มันมันมันแปลว่าอะไรอ่ะ
สวมเขานี่หมายความว่าคบชู้สู่ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
แสดงว่าเมียเรานี่ไปยุ่งกับคนอื่น
คือหมายความว่ากำลังจะมีชู้แต่มีไปแล้วแหละ
แล้วมันทำกับพี่ศรีได้ยังไงอะฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจ
เออมันทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ศรีเล่นตลกทุกคืนทุกคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้เมียหมด
วันรายได้ผมไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยแปดร้อยผมก็ให้เมียผม
ใช่
ผมบางทีซื้อข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่เข้าบ้านบุหรี่ผมก็สูบไม่เป็นเหล้าผมก็กินไม่เป็น
แล้วพี่ศรีนี่เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบได้เก่งมาก
ครับตลกอย่างผมไม่ดังก็จริงไปดูบ้านผมว่าผมซื้อหลังใหม่เบ้อเร่อ เก้าล้านเจ็ด
โอ้โห หลังเดียวเหรอ
ทั้งหมู่บ้าน
แล้วมันทั้งหมดกี่หลังคาเรือนน่ะ
สี่สิบกว่าหลังคาเรือน
ตกแล้วก็หลังประมาณหมื่นห้า
จะบ้าเหรอสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า
เออ
ดาวไปเท่าไหร่
ดาวน้อยดาวไปเจ็ดร้อยห้าสิบเอง
เจ็ดร้อยห้าสิบเหรอเออถูกนะ
ครับ ถูก
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ผ่อนเดือนไม่กี่ตังค์กันสามร้อยกว่าบาท
เออแล้วผ่อนกี่เดือนนะ
เจ็ดชั่วโคตร
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะเป็นชื่อเราอะนะ
ก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่กูตายไม่รู้กี่ชั่วกี่โคตรก็ไม่ได้แล้วนี่
โอ้ไปหาซื้อได้ยังไงตรงนั้น
เนี่ยมันยังไงผมพูดอะไรไม่ค่อยถูกครับเพราะผมคิดแต่เมียผม
แต่ผมพี่ศรีนะถ้ามันทำกับพี่ศรีอย่างนี้นะถ้าเจอหน้ามันนะพี่ศรีด่าประจานมันไปเลยให้คนเขารู้กันทั่วซอยไปเลย
เออ
ความรู้ผมต่ำผมจบแค่ป สี่ แปดปีเต็มครับ
โอ้โหทำไมเรียนนาน
ทำไมเรียนนานฮะ
เรียนรอครูฮะครูสวย เพราะ
แล้วออกออกตอนไหนอ่ะ
ออกตอนปีที่แปดนั่นแหละ
เป็นไง
ครูท้อง
แม่ท้องกับเราเลย
ท้องกับพาโลงอะเส
ไฟต่ำ
ผมไม่เคยด่าผู้หญิงผมด่าผู้หญิงไม่เป็น
ไม่ได้เรามันทำอย่างนี้กับเราได้นะ
เขารักเราเขากลับมาหาเราเองถ้าเกิดเขารักเราจริงเขาไม่หนีเราไปหรอก
พี่ศรีด่าไปเลยพี่ศรีไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งสิ้น
ผมมีสมบัติลูกพอดีอยู่ในตัว
พี่ด่าไปเลย
ผมด่าผู้หญิงไม่เป็น
ด่าไปเลยพี่
อีดอกทอง
อ้าว
ทำไมมึงทิ้งกูได้
แล้วบอกด่าไม่เป็น
ลูกของเรากำลังน่ารัก
มันทำกับพี่ศรีได้ยังไง มันทั้งอีโถอีชาติชั่วอีโรมั่วอีแช่แฟบอีตั๊กแตนปาตังก้าอีปาปายาป๊อกป๊อก